เราตรวจสอบการปฏิบัติของตัวเองนะ ใช้โยนิโสมนสิการเป็นสำคัญ จะรู้โยนิโสมนสิการได้ ต้องมีสุตตะ มีการเรียนรู้สุตตะนะไม่ใช่พระสูตรเฉยๆนะสุตตะ การฟัง การอ่าน นะก็ใช้ได้อ่านพระไตรปิฎกอะไรเงี้ยอ่านให้รอบคอบนะ อ่านแล้วก็จับประเด็นผิดผิดถูกถูกอะไรเงี้ยอันตรายเหมือนกัน อ่านต้องรอบคอบอย่าง บอกว่า ถ้าพระไปรักษาโรคให้คนนะ พระหมอ เนี่ย ทำผิดศีล เป็นอะไรเดรัจฉานวิชา วิชาแพทย์พระไปทำเดรัจฉานวิชาอาบัติเนี่ยพูดเอาเองอ่ะ ที่จริงอ่ะพระหากินด้วยเดรัจฉานวิชาอาบัติ แต่พระใช้เดรัจฉานวิชาช่วยเหลือสงเคราะห์โลกอะไรเนี่ยเป็นความเมตตากรุณานะครับ เนี่ยพอตีความผิดแล้วก็ใส่ร้ายพระไปทั่วเลยว่านั่นผิดตรงนี้ผิดอ่ะผิดอะไรนักหนา ต้องเรียนนะต้องอ่านบ้างนะ แต่อ่านแล้วก็ เอาแขวนขึ้นหิ้งไว้ก่อน ตอนที่ลงมือภาวนานะลืมไปก่อน แล้วภาวนาเสร็จแล้วลองมาเทียบดูกับตำรานะ ถ้าภาวนาถูกต้องตรงกัน นะต้องตรงกัน งั้นโยนิโสมนสิการไม่ใช่คิดเรื่อยเปื่อย ไม่ใช่คิดตามใจกิเลส แต่คิดโดย ดูหลักเกณฑ์ พระพุทธเจ้าสอนยังไงพระอรหันตสาวกท่านสอนไว้ยังไงดูตรงนั้น แล้วก็จุดสำคัญนะหัดสังเกตตัวเอง สังเกตใจไว้ แล้วก็มีโอกาส ถามครูบาอาจารย์ตรงนี้เสี่ยงมากเลย บางทีเราภาวนาดีเราไปเจอครูบาอาจารย์เก๊ไปถามแล้วเขาแก้ของเรา เมื่อก่อนมีนะ เรียนกับที่อื่นมานะ แล้วมาฟังกับหลวงพ่อ เราก็แก้ให้กลับไปหาอาจารย์อาจารย์แก้กลับไปอย่างเดิมอีกนะยังกับตีปิงปองนะตีกลับไปกลับมานะสุดท้ายหลวงพ่อตบทีเดียว กระเด็นออกนอกโต๊ะไปเลยไม่เอาด้วยแล้ว นะ วัดใจตัวเองให้ได้ดีที่สุดนะ แล้วเครื่องมือในการวัดโยนิโสมนสิการวัดด้วยตัวนี้ นะ เพราะฉะนั้นอย่าได้งงมงายนะ ทุกวันนี้คนออกมาสอนเนี่ยมากมายเหลือเกิน เราภาวนาชำนิชำนาญเราฟังปุ๊บเราก็รู้แล้ว นี่มันธรรมะระดับไหน ธรรมะระดับคิดเอา หรือว่ามีประสบการณ์ตรงอะไรเงี้ยประสบการณ์ตรงนั้นถูกหรือไม่ถูกอะไรเงี้ยไปอีกหลายระดับนะ ค่อยๆดูเอา วันนี้เทศฟังเท่านี้